สวัสดีครับ วันนี้ไขแม่งามมาหยุดทำงานครับ มาเก็บเม็ดยางนาครับ เอาไปเพาะ เป็นกล้าไม้ยางนาครับ นี่ ต้นใหญ่มากครับ นี่ครับ ต้นสูงใหญ่มากครับ กำลังเก็บ เม็ดยางอยู่ครับ หน่วยยางครับ นี่ นี่ครับ เม็ดยางนาครับ มาสองคนครับ นี่ <laughs> มาสองคนครับ มาเก็บ มันหล่นเยอะมากครับ นี่ครับ เม็ดยางนาครับ นี่เอาไปเพาะครับ เม็ดยางนาครับ เพื่อจะขยายพันธุ์ปลูกไปให้มันมีต้นไม้เพิ่มไปเรื่อยๆครับ บางทีก็แจกครับ เพาะแจกปลูก เห็นเม็ดมันหล่นเยอะมากครับ มันร่วงลงมาเยอะ นี่ครับ เต็มพื้นนาเลยครับนี่ เม็ดยางนา ของแท้เลยครับนี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ อยู่ในนาข้าวครับ เก็บจนมือดำปื๋อเลยครับ เก็บมาสองที่แล้วครับ เพิ่งมาเจอต้นนี้ เมล็ดมากครับ หล่นมาเยอะจริงๆครับนี่ มาสองคนครับนี่ มากับน้าอ้วน <laughs> อันนี้ก็อยากปลูกต้นยางนาครับ ก็เลยชวนกันมาเก็บ เพราะว่าเห็นต้นมันสูงใหญ่สวยมากครับ นี่ครับ ดูเก็บ เพิ่งได้ยังไม่ถึงครึ่งกระสอบปุ๋ยเลยครับนี่ <laughs> ถือว่าได้เยอะ ถ้าใครอยากมาเก็บก็มานะครับ ใครอยากได้ก็มาหาเอา เดี๋ยวจะแจกให้ครับ เก็บไปไว้ที่บ้านครับ เม็ดยางนา นี่ครับ คิดว่าน่าจะเต็มสองกระสอบปุ๋ยครับ ต้นนี้เยอะมากครับ มันร่วงลงมาเยอะมากครับ คิดว่าเก็บ ลูกที่มันหลุดมาใหม่ๆนี่มันคงเพาะไม่ยากครับแต่ว่า ก็ยังไม่เคย มีประสบการณ์ก็เคย แต่เอา ลูกที่มันเกิด ริมต้น ที่มันโตแล้วครับ เอาไปเพาะชำ เอาไปลงถุง แต่นี่มาเก็บ เป็นเมล็ดเป็นเม็ด ที่ เป็นลูกที่มันหน่วย เป็นลูกอยู่บนต้นแล้วมันก็หล่นลงมาข้างล่าง ถือว่าเยอะมากครับ เป็นพันๆเลยครับนี่ เก็บยังไงก็ ลองดูสิครับนี่ เต็มพื้นดินเลยครับ ลูกยางนา นี่ครับ นี่เกือบได้ครึ่งกระสอบปุ๋ยแล้วครับ ก้มแล้วก็งอบขึ้นก้ม <laughs> รู้สึกวินวินครับ <laughs> ก้มเงบก้มเงบก้มเงบ ก้มจนวิน ของผมเกือบได้ครึ่งกระสอบปุ๋ยแล้วครับ คิดว่า นี่ กระสอบปุ๋ยยูเรียครับ 4600 เกือบเต็มแล้วครับนี่เกือบ ได้ครึ่งแล้ว เม็ดยางนา ร่วงลงมาเยอะมากครับ ใครอยากมาเก็บก็มาครับเดี๋ยวจะรอครับ เดี๋ยวเก็บรออยู่ที่ต้น นี่ครับ มาเจอไข่ไม่งามด้วยครับ ถามคนก็รู้จักครับไข่ราศีประโคน นี่ ร่วงเยอะมากครับ นี่ครับ ดูต้นที่เก่าครับที่มันโตแล้วครับ ถือว่าโตมากครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูใกล้ๆครับไปซูมใกล้ๆนี่ครับ นี่ ต้นใหญ่มากครับ ถือว่าหลายสิบปีแล้วครับนี่ ประมาณ 30-40 ปีน่าจะได้ครับต้นนี้เพราะว่าผม เห็นนานแล้วครับต้นนี้ มันเกิดอยู่ข้างลำห้วย ติดกับที่สาธารณประโยชน์ของ ชุมชนตรงนี้ครับเป็นลำห้วย เสียว แต่ว่าลูกที่หล่นมาเยอะมากครับ นี่ครับ เต็มพื้นเลยครับ เต็มพื้นดินเลย เพราะว่าดินที่เขาไถแล้วเขาก็ปั่นที่มันจะมอง เห็นชัดมากครับ เก็บไปก็ไม่เห็นอีกคนหนึ่งหายไปไหน นู่นไปยืนอยู่นู่นเมื่อยหน้ามืด ก้มเงยก้มเงยหน้ามืด เพราะว่ามันเยอะมันเยอะมากครับ นี่ เยอะมากจริงๆ คนละครึ่งถุงกระสอบปุ๋ยยูเรียแล้ว เอากระสอบปุ๋ยมา ใส่ เก็บใส่ ไปในกระสอบปุ๋ย เก็บด้วย พูดไปด้วยก็ รู้สึกจะ เหนื่อยเมื่อยเดี๋ยว คงจะจบแค่นี้นะครับเดี๋ยวก็ถึงเพาะกล้า ไม้ยางนาก็จะถ่ายให้เห็นว่ามันจะเกิด ไหมจะได้ กี่เปอร์เซ็นต์ ที่เอาไป กระสอบปุ๋ยหนึ่งจะได้กี่ต้น เดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปให้เห็นดูอีกครับว่า มันจะเกิดไหม ก็สำหรับวันนี้ก็ไขไม่งามก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับก็ขอสวัสดีครับ